お兄ちゃん。
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของแพรว PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแพรวจะมาทำตามสัญญาที่จะรีวิว skin ม่วงกันนะคะ อันนี้เป็น skin ฟรีนะถ้าใครที่ทำกิจกรรมทันก็โชคดีไปนะคะ โอ้ยให้เครื่องเขาดีกว่านะคะ แพรวจะเดินไปเจอฮันเอง เพราะว่าเราอยากได้คลิปแบบไฮไลท์เด็ดๆนะคะ จะต้องโดนฮันไล่ แต่ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่านะงั้นเอาตรงกลางเลยละกันนะคะฮันน่าจะมาตรงนี้นะไม่ก็ไปตรงโน้นนั่นแหละเจอฮันปล่อยนะคะฮันปล่อยบ่อยมากอ้าวครั้งนี้มา คุณย่าแมรี่ไหนวางกระจกไปทางไหนเอ่ยโดนนักจิตวิทยานะคะโดนเอด้าของเราวางกล่องแดงไปหนึ่งนะคะถ้าวางสองกล่องมันจะ buff ความเร็วขึ้นไหมอะแพลไม่รู้อะวางไปก่อนแล้วกันเสกกระจกกันอยู่ตรงนั้นนะคะสงสัยว่ากำลังไล่กันอย่างเมามันเลยนะเอด้าก็โดนอีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อยไปหนึ่ง นี่วางสามกล่องไปเลยละกันทำไมดีอันนี้แพลเบาเสียงเกมมากเลยค่ะเพราะว่ากลัวมันจะเข้าเสียงกล้องเยอะนะ ไหนเอด้าเธออยู่ไหนนะเอ้าอยู่นั่นนั่นประตูผีออนไลน์นักบวชหญิงนี่หว่าเรามีไทม์นะคะเพราะแพรเอา369มานะคือแบบชอบ perk นี้มากนะคะชอบสุดอะไรสุด เก็บค่ะ อ่ะเก็บอีกหนึ่งโอ้โหเพื่อนปั่นด้วยกันเหรอ หรือว่าเพิ่งเข้าเครื่องไปจับเครื่องเดียวกันเราควรไปซับเพื่อนไหมวิ่งเล่นกันใหญ่เลยเดี๋ยวไม่มีคนปั่นนะแพรกลัวตรงเครื่องขาดสุดเลยเนี่ย ปึ๊บเอาให้สุดเลยนะคะถ้าเราจะวางกล่องเพลงเราก็ต้องวางให้สุดแบบนี้นั่นแหละ เอ้าอะไรอะเมื่อกี้แพรไม่ได้ดูนะคะว่าหมอเจ็บตอนแรกหรือเปล่านะหรือว่าเธอแล้วช็อกเอด้ามา มาเลยมาเลย มาฮิวข้างในนี้นะคะจะได้เร็วขึ้นมันอยู่ข้างในนี้แล้วมันฮิวเร็วขึ้นเปล่าแพรไม่รู้นะคะหรืออันนี้มันฮิวเร็วอยู่แล้วแพรคิดไปเองหรือเปล่าแพรขอเก็บสักอันนึงแล้วกันนะ อ่ะสองอันเลยแล้วกันนักบวชหญิงน่าจะสามารถช่วยได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะปั่นอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละนะ กระจกมันทางนี้หรือเปล่านะ หน้ากระจกนี่มองไม่ออกเลยเนี่ย โอเคช่วยเรียบร้อยนะคะ แพลจะไปช่วยเองนะเพราะว่าเราอยากออกลงบ้างนะคะน่าจะเตรียมเครื่องได้นะคะแพลจะต้องช่วยเพื่อนให้จงได้หมอมานี่ฉันมาช่วยแล้ว โอเค very good เขาน่าจะไม่ไล่แพลนะคะแพลก็เลยไม่วางกล่องเพลงนะ ซึ่งก็ไม่ไล่จริงด้วย ขอไม่ซับนะคะ ขอปั่น หรือไปซับเพื่อนดี อ่ะ คนนี้เตรียมเดี๋ยวฉันไปซับเพื่อนดีกว่าจ้าฉันไหวฉันช่วยคุณบอกไปก่อนเลย อยู่ตรงไหนแล้ววะ อุ้ยตรงนั้นก็น่าจะได้เยอะแล้วนะคะ แน่นอน เรามาช่วยเพื่อนกัน คุณย่าแมรี่อยู่นี่นี่เองน่ะ เดี๋ยวหมอฮิวปังนะคะตอนนี้ เราควรมาเจอที่นี่ไหม เขาไม่เลือกเราด้วยนะคะเขาไปเลือกตัวไล่ยากเฉยเลยนะ เราอาจจะต้องทำอะไรที่มีประโยชน์สักอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นการวางกล่องเพลง วางกล่องเพลง เฮ้ยไม่เอาด้วยอ่ะ งั้นจกเลยแล้วกัน ไม่สนใจเหรอ เอาแล้วเขาไม่สนใจเราเลยอ่ะคุณผู้ชม นี่ก็น่าจะง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นคนไปเปิดประตูเองนะ แล้วหมอก็รอให้เรานะคะ ตั้งใจถอดรหัสเลย เอาฝั่งนั้นได้เรียบร้อยแล้ว รีบๆนะคะ ก่อนที่ฮันเขาจะมานะ ตรงนี้ไม่มาแล้วมั้ง เอาหมอเรียบร้อยแล้ว อุ๊ย ปั๊บ3กล่องเลย เราเสียวอยู่นะคะเนี่ย ขอเก็บ ขอเก็บ แมรี่จะมาไหม ขอวางตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อย่าเกรียนเพื่อนหนักมาก เดี๋ยวเสียเวลาเพื่อนนะคะ เลยรีบออกโอเค ตานี้นะคะ แพลคิดว่าหมอน่าจะได้ M เพราะว่าแต้มเยอะมากเลยค่ะ ก็ถือว่าหมอแบกเนาะในตานี้ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะคะ เพราะแพลเนี่ยจะต้องรีบๆดองคลิปนะ คือถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาตัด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 นะคะ แล้วก็ลงตามที่แพลบอกไปในชุมชนนะคะ ก็คือลงวันอังคารเสาร์อาทิตย์ในเวลา 3 โมงถึง 5 โมงครึ่งนั่นเองค่ะ ตารางตามในชุมชนเลยค่ะ แพลสัญญาว่าแพลเนี่ยจะไม่เบี้ยวนะคะ ตอนนี้เนี่ยแพลเริ่มเห็นคุณค่ากับการทำ YouTube มากขึ้นแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะคะ แพลจะพยายามทำให้ดีที่สุดไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย